안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็มาอัปเดตความเคลื่อนไหวของเบมอนกันนะครับ เพราะว่าล่าสุดในตอนนี้มีแฟนๆนะครับเจอสองสาวจาก BABYMONSTER ที่ไหนที่ไหนที่ไหนเอ่ยนะครับก็คือที่เดิมเลยหน้าตึก YG ที่ที่เบมอนและแฟนๆเนี่ยเขานัดเจอกันนะครับมาตั้งแต่ตอนเปิดตัวเป็นเด็กฝึกแล้วก็เข้าร่วมการคัดนะครับก่อนที่จะมาเป็น BABYMONSTER ในทุกๆวันนี้นั่นเอง ครั้งนี้มีการแชร์คลิปนะครับว่ามีคนเจอสองสาวจาก BABYMONSTER นั่นก็คือ CHIQUITA แล้วก็ RUKA นะครับพี่ใหญ่แล้วก็น้องเล็กของ BABYMONSTER ที่หน้าตึก YG ซึ่งการเจอในครั้งนี้เป็นช่วงค่ำแล้วนะครับ ทั้งสองคนก็แต่งตัวเหมือนแบบว่าพร้อมซ้อมพร้อมเต้นเต็มที่เลย ไม่รู้ว่าไปซ้อมเต้นกันมาหรือเปล่าสำหรับการกลับมาอีกครั้งเป็นการคัมแบ็กในเพลงใหม่ Stuck in the Middle นั่นเองนะครับที่จะปล่อยมาในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะยังไม่มีใครทราบได้ว่าไปซ้อมเต้น ประชุม ซ้อมร้องหรือว่าเตรียมผลงานเตรียมงานอะไรกันหรือเปล่า แต่ที่แน่ๆในตอนนี้ใกล้ถึงวันที่ 1 เข้ามาทุกที YG ยังคงเงียบกริบนะครับ ไม่มีแม้แต่โปสเตอร์ประกาศชื่อเพลงหรือว่าใดๆทั้งสิ้นเลย แต่ว่ามีคนเจอทั้งสองคนที่หน้าตึก YG นะครับเดินออกตึกมา พร้อมกับโบกมือทักทายแฟนคลับ แล้วก็เล่นกับแฟนคลับดีดากันมากๆ เหมือน Energy ยังเหลือนะครับยังไม่หมดทั้งสองคนเนี่ยถือได้ว่าเป็นคนที่ Energy ล้นมากๆ เวลาอยู่ในวง และยิ่งมาอยู่ด้วยกันแบบนี้อีกนะครับก็คือส่ง Energy ดีๆ ให้แฟนๆกันเลย ทุกคนคิดว่าการเจอ RUKA กับ CHIQUITA ในครั้งนี้ที่หน้าตึก YG เนี่ยจะเป็นการเตรียมตัวสำหรับการกลับมาของ BABYMONSTER หรือเปล่านะครับก็คอมเมนต์มาคุยกันได้เลย แต่เราเชื่อว่าน่าจะเป็นการเตรียมตัวแหละไม่ซ้อมเต้นก็มีการนัดพูดคุยกันนะครับเพราะว่าใกล้วันแล้วอย่างน้อยเนี่ยก็ควรจะมีอะไรที่ต้องทำนะครับมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ซ้อมเต้นเนี่ยเราเชื่อว่าน่าจะเรียบร้อยกันไปแล้วแหละ กับการจำท่าเต้นฝึกท่าเต้น blocking ต่างๆนะครับ มากันต่อกับอีกหนึ่งเรื่องนะครับทุกคนเป็นเรื่องการทำลายสถิตินั่นเอง เพราะว่าในตอนนี้นะครับ BABYMONSTER กับ BATTER_UP เนี่ยนอกจาก MV จะทะลุ 200 ล้านวิวไปแล้ว ยังทุบสถิติด้วยนะครับกับยอดวิวเพลงเดบิวต์หรือว่าเพลงเปิดตัว ซึ่ง BATTER_UP จากเบมอนนั้นทำลายสถิตินะครับ 6 ปีของรุ่นพี่ Blackpink ในเพลง Boombayah ที่สร้างยอดวิวทะลุ 200 ล้านได้ภายใน 370 วันนะครับ BATTER_UP นั้นขึ้นแท่นเป็น MV เปิดตัวหรือ MV Debut ที่ขึ้นยอดนี้เร็วที่สุดของกลุ่ม K-pop นะครับ กับยอด 200 ล้านวิวที่มาเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ใช้เวลาทั้งหมดไปเพียงแค่ 53 วันเท่านั้นนะครับ 53 วันกว่าๆก็ทุบแล้ว 200 ล้านวิว ใครบอกว่าไม่ปังเนี่ยมาดูเลยนะครับ ทุบสถิติรุ่นพี่ไปได้แล้วเรียบร้อยในตอนนี้เป็นอีกหนึ่งวงเกิร์ลกรุ๊ปที่ยอดวิวโหดแล้วก็ engage ด้าน YouTube เนี่ยฉ่ำเกินเกินต้านไปเลย แฟนๆของเบมอนอย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีกันนะครับ แล้วก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลย ติดตามรอดูกันว่าหลังจากนี้วันไหน4ทุ่มจะมีอะไรให้ดูหรือเปล่า คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับ อันยอง